สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ด่วน ห้า นาทีกับ Cryptoteller ก็เป็นช่วงของการสอนราคา Bitcoin Ethereum BNB Polkadot และ Cardano ราคาไทยมาดูกันว่าแนวโน้มแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟนั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะ ก็ล่าสุดเองเหมือนที่เมื่อวานเราคุยกันไว้เลย หลังจากที่ตลาดมีการร่วงหรือเคลื่อนที่อย่างรุนแรง หลังจากนั้นตลาดเนี่ยก็คงจะยังไม่ได้มีทิศทางที่จะเป็นเทรนด์อย่างชัดเจน อาจจะซึมซึมออกข้างไปก่อนนะครับ ดังนั้น หนึ่งถึงสอง วันนี้เราอาจจะเห็นบางตัวที่ยังไม่ใช่เหรียญที่แข็งแรงเนี่ย จะยังไม่ได้เคลื่อนที่หรือบวกลบมากมายนะครับ อาจจะซึมซึมออกข้างไปนะครับ บวกลบบวกลบแค่นิดนิดหน่อยๆนะครับ ส่วนเหรียญไหนที่มันแบบโอ้โหแข็งแกร่งแข็งกล้านะครับ พร้อมที่จะกลับตัวเนี่ย เขาก็จะกลับตัวเร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับ เหรียญพวกนี้น่าสนใจ เนี่ยไอ้พวกนี้เริ่มกลับตัวกันแล้วนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าไอ้ตัวที่เหรียญมันแข็งแกร่งเนี่ย เราจะหาได้จากตลาดขาลง เพราะร่วงปุ๊บมันเด้งสวนเลย พวกนี้เป็นเหรียญที่แข็งแกร่งนะครับ แต่ก็ช่างมันนะ มากลับมาที่วิเคราะห์บิตคอยน์กันต่อนะครับ ก็ช่วงนี้เทรดยากเนอะ ถ้าเทรดยากเนี่ยก็ไม่ต้องเทรดนะครับ ซื้อปุ๊บดอยปั๊บ ซื้อปุ๊บดอยปั๊บนะครับ เรียกว่าซื้อตรงไหนก็ติดดอยทันทีนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแล้วไม่อยากเทรดเองด้วยเนี่ย ผมก็แนะนำนะ ผู้ช่วยในการเทรด robot เทรด Spot Botkub นะครับ เทรดได้ทั้ง Bitkub และ Binance นะครับ Bitkub เทรดเกือบได้ทุกเหรียญเลย ใน Binance เนี่ยเปิดได้เกือบ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ตรงนี้ผมใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้มาโอ้อวด แล้วไม่ได้มีผลลัพธ์ แต่โอ้โห แอน เอามาขายของหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับ ขายของ แต่ผมใช้งานจริง แค่เอามาบอกต่อเท่านั้นเองนะครับ ก็ไปดูแล้วกันนะครับ ผมใช้ตั้งแต่ต้นปีปีที่แล้ว และรีวิวก็มีอยู่ทุกสภาวะตลาดเลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้มุมขวาบนนะ ส่วนใครอยากศึกษาละเอียดเพิ่มเติม ไม่ว่าคุณจะเป็นการลงทุนด้วยตัวเอง หรือจะใช้บอทเนี่ย ผมก็ยังคงแนะนำเสมอว่าให้ศึกษาข้อมูล จนเรารู้ครบถ้วนเนี่ย เราค่อยตัดสินใจลงทุนก่อนตัดสินใจใช้งานนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นที่คุณต้องดูในลิงก์นี้นะครับ ดูให้ครบ สาม คลิป ดูรีวิว หรือจะทักไลน์มาสอบถามผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลเบื้องต้นไปให้นะ รายละเอียดก็เบื้องต้นประมาณนี้ อ่ะ กลับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟกันดีกว่านะครับ Bitcoin เนี่ยอย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปเลยว่ามันจะไซด์เวย์ออกข้างอาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันครับ และ หนึ่งถึงสอง วันนี้มันจะมีลุ้นอะไรล่ะ ถ้าเราดูจาก อาร์ เอส ไอ มันคือการย่อในภาพสี่ชั่วโมงนะ มันย่อลงมาที่โซน oversold เรียบร้อยแล้วจาก อาร์ เอส ไอ อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปแตะเส้นกลาง อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ ก็ได้ แต่การที่เขาพยายามขึ้นไปเนี่ย หรือการพยายามกลับเทรนเนี่ย ต้องมารอดูอีกทีนึงว่าจะกลับเทรนได้ไหม ถ้ามีการ rebound แบบนี้นะครับ เหมือนในอดีตนะ คือเขาหลุดลงมาเนี่ย ไต่ขอบล่างขอบ lower Bollinger Band ย่อลงมาแตะข้างล่างปุ๊บ ฉันพยายามที่จะกลับเทรนโดยที่ต้องเบรกเส้นกลาง Bollinger Band ให้ได้ ถ้าเบรกไม่ได้มันก็จะร่วงต่อแบบนี้ นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่าอาจจะไม่ใช่อาจจะหรอก ตลาดเนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงอ่ะมันจะ rebound กลับขึ้นไปครับ ถ้ามันกลับตัวไม่ได้ ไปแตะเส้นกลางหรือเบรกไปแล้วยืดอยู่เหนือเส้นกลาง Bollinger Band ไม่ได้ มันก็จะลงต่อนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นเพื่อลงต่อล่ะ เรามีแนวรับยังไงบ้างสำหรับใครนะครับที่อยากซื้อบิตคอยน์เก็งกำไร ส่วนตัวผมก็มองว่ายังไม่ใช่จังหวะที่น่าสนใจนะครับ ยังไม่มีสัญญาณกลับตัว indicator ก็ยังไม่บอกให้ซื้อ ใครที่อยากขายเนี่ยก็คิดว่ารอไปขายราคาสูงๆดีกว่าไหม <laughs> นะครับ ส่วนใคร ดี ซี เอ ก็ซื้อได้เลยนะครับ เราซื้อทุกราคาอยู่แล้วนะครับ สาย ดี ซี เอ นะ ส่วนใครติดดอยก็หาทางลงกันเองนะครับ เดี๋ยวเอาผ้าห่มไปให้นะ อยากกินหมูกระทะไหม สั่งได้นะครับ เดี๋ยวผมไปแปะป้ายโฆษณาที่เสาไฟให้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ <laughs> เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ก็สู้ๆกันไว้นะ ผมก็เคยเป็นคนที่ติดดอยแล้วก็ยังติดอยู่บางเหรียญนะครับ <laughs> อ่ะ มากันต่อนะ แนวรับตัว Bitcoin ที่เราไม่อยากให้เขาหลุดคือตรงนี้ครับ คือ สี่หมื่น ทำไมล่ะ อ่ะ ขออภัยครับ ติดราคาต่างประเทศ ราคาไทยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น ครับ ราคาตรงนี้อย่าหลุด ถ้าหลุดจะเป็นทรงขาลงในภาพใหญ่คือภาพ Time Frame Week ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ เพราะการที่เขาจะมีสัญญาณขาลงหรือเข้าสู่ downtrend นั้น เขามักจะเกิดสัญญาณแบบนี้ครับ คือการที่เขาเกิดสัญญาณกด high กด low นี่นะครับ ถ้าเป็น up trend คือยก high ยก low แบบนี้ใช่ไหม แต่เป็น down trend เนี่ยเราสังเกตง่ายๆว่าเฮ้ย ถ้าทำ lower low ตรงเนี้ย อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่า เข้าสู่ขาลงไหม หรือเป็นสัญญาณที่เริ่มต้นขาลงหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังในภาพใหญ่นะครับ ในกรณีแรกเนี่ย ถ้าเราคิดว่ามันหลุด สี่หมื่น อ่ะ หลุด หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น เนี่ย ก็คงอาจจะ ร่วงลงมาหนักนะครับ ร่วงลงมาหนักอาจจะเจอต่ำกว่า หนึ่งล้าน ซึ่งเป็นแนวรับแข็งๆของ Bitcoin ได้เลยนะครับ อาจจะกลับไปที่ เก้าแสน ไหม ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราวัดฟิโบนัชชีเนี่ย โดยที่เอาฐานอยู่ที่ เก้าแสน เนี่ย จะมีแนวรับถ้าหลุด หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น ก็จะมีที่ล้านสองกับ หนึ่งล้านบาทนะครับ สำหรับตัวของแนวรับ ทีนี้ถ้ามันไม่หลุดล่ะ อ่า ถ้ามันไม่หลุดล่ะ ถ้ามันไม่หลุดก็ต้องรอดูซิว่าช่วงกล่องตรงเนี้ยหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นถึงหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเนี่ยย่อลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวไหมสัญญาณกลับตัวมีอะไรบ้าง Bullish Divergence แท่ง Rejection มีหรือเปล่า ถ้ามีก็มีสิทธิ์นะครับที่อาจจะกลับตัวได้บริเวณนี้ณตลาดนะช่วงนี้หนึ่งรู้เป็นขาลงสองยังไม่มีสัญญาณกลับตัวยังไม่ได้มีอะไรบอกว่าตลาดอาจจะกลับเป็น uptrend ได้ดังนั้นนั่งทับมือนิ่งๆนะครับอย่าคันมือนะถ้าใคร แบบบ้าจี้นะครับบอกโอ้โหแอดลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ mindset อย่างเงี้ยจะโดนแอดตีมือนะครับเอายาหม่องมาทาซะดีๆนะจะได้หายคัน เพราะมันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าโอ้โหคุณนึกออกไหมอ่ะคุณตอบตัวเองก็เนี่ยลงมาเยอะแล้วเนี่ย บอกว่าเนี่ยจาก high เดิมนะลงมาเยอะแล้วเนี่ยลงมายี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซื้อดีกว่าเป็นไงอ่ะตลาดจะไม่บอกให้ซื้อล่วงต่อพอลงมาถึงจุดจุดนี้อ่าเฮ้ยโอ้โหลงมาสร้างฐานตรงนี้แล้วลงมาลบสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวก็ขึ้นแหละลงมาเยอะแล้วเป็นไงครับลงต่อ ดังนั้นเนี่ยอย่าใช้ตรรกะนี้ในการซื้อนะครับแบบนี้ไม่จริงก็เจ๋ารอกราฟบอกว่ามีสัญญาณซื้อก่อนแล้วค่อยซื้อรอเป็น uptrend รอยก high ยก low ก่อนแล้วค่อยซื้อดีกว่านะครับ ไปดูตัวต่อไปดีกว่า Ethereum เป็นยังไง Ethereum ก็ทรงเดิมๆครับร่วงต่อแต่ตอนนี้ร่วงมาถึงแนวรับที่เราคาดการไว้แล้วคาดการไว้โซนไหนล่ะช่วงโซน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพัน ทำไมเราถึงคาดการในช่วงนี้ครับเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงของที่กราฟเนี่ยมักจะมีปฏิกิริยาเมื่อมาชนอะไร ขออภัยเมื่อมาชนราคาช่วงนี้กราฟมักจะมีปฏิกิริยาไม่ไปต่อก็พอแค่นี้ชนแล้วร่วงชนแล้วผ่านมีทั้งสองแบบ และตรงนี้ยังคงเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย ในภาพ Time Frame Day ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญอีกหนึ่งหนึ่งที่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าอาจจะหลุดได้เล็กน้อยถ้าหลุดเล็กน้อยแล้ว rebound กลับขึ้นไปได้เลยเนี่ยค่อยยังชั่ว Ethereum อาจใช้ระยะเวลาในการฟื้นเป็น uptrend เนี่ย ไม่ ไม่นานแต่ถ้าหลุดแบบหลุดทะลุทะลวงลงมาหลุดกรอบแนวรับหลุด หนึ่งแสน บาท น่าจะเห็นสภาพ Ethereum เนี่ยลงมาพักตัวข้างล่างเนี้ยนานหน่อยเป็นหลักเดือนแล้วค่อยขึ้นไปใหม่ นะครับโดยที่นะตอนนี้เนี่ยภาพ Time Frame Day เอง Ethereum ก็ยังมีพื้นที่ในการลงอีกนิดๆหน่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะเข้าสู่โซน Oversold ในภาพ Time Frame Day ก็คิดว่าน่าจะลงอีกนะครับคิดว่าน่าจะลงอีกดังนั้นก็รอกันไปก่อนนะครับ คิดว่าถ้าจะให้สวนเนี่ยขอเลยอย่าหลุดแสนหนึ่ง อย่าหลุดแสนบาทถ้าย่อมาแค่นี้แล้วสร้างฐานบริเวณเนี้ย กำลังสวยทีนี้ รู้และเป็นขาลงไม่ควรซื้อ เราจะรอซื้อตรงไหนล่ะ ก็ง่ายๆครับ ถ้าคุณเทรดตามทรงกราฟเนี่ย เราจะมีเส้นกดราคาเส้นสีม่วง เส้นประตรงนี้อยู่ รอเบรกไปก่อนนะครับ รอเบรกไปก่อน แล้วค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้อกัน หรือถ้าคุณบอกว่า เฮ้ยแอด ถ้ามันเบรกตรงเนี้ยนะ มันยังมีแนวต้าน หนึ่งแสนสาม อ่ะ ที่มันแบบดูมีนัยยะสำคัญในอดีตอ่ะ คุณก็รอเบรกแสนสามก็ได้อีกไม้หนึ่งไม่มีปัญหา นะ หรือไม่อยากซื้อตรงนี้เลย อยากรอระบบเขียว รอให้มันมีสัญญาณซื้อเขียวก่อน แล้วค่อยซื้อในภาพ time frame ได้ไหม ได้ครับ ดังนั้น Ethereum อะยังมองว่าเป็นขาลงอยู่แนวรับเนี่ย ขอเลยอย่าหลุดแสนหนึ่ง นะครับ ถ้าหลุดแสนหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าหนักแล้วแหละ ใช้เวลาในการพักตัว นานแล้ว แต่ อันที่ห้ามหลุดจริงๆเนี่ยคือ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ คือโลเดิมตรงนี้ มันจะเหมือน Bitcoin คือมันจะเป็นขาลงในภาพใหญ่ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยแนวรับที่ห้ามหลุดเด็ดขาดเลยนี่คือ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับตัวของ Ethereum อ่าก็รอครับยังไม่มีสัญญาณซื้อแต่อย่างใดแนวรับอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วถ้าจะซื้อรอเบรกเส้นกดราคาสีม่วง รอเบรกแสนสามหรือรอสัญญาณซื้อสัญญาณเขียวจาก Indicator Three Golden ขึ้นมาก่อนค่อยมาคุยกันสารภาพ Day นะครับ บี เอ็น บี นะครับร่วงลงมาแต่ อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วร่วงลงมากรอบถึงกรอบที่เราตีไว้แล้ว อาการเดียวกับ Ethereum ครับ ไม่รู้ว่าจะกลับตัวได้ไหม แต่ บี เอ็น บี เนี่ยผมให้ไว้ว่า น่าจะย่อมาถึงตรงนี้ มันเป็นเส้น Golden Ratio เนาะอาจจะย่อมาถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ได้เลยนะ ถ้าเกิดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยรับไม่อยู่ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าภาพ Day จะเอายังไง แนวรับของเขาที่เรามาเฝ้าดูว่ามีสัญญากับตัวไหม ถ้าไม่มีไม่ซื้อครับ อ่า หมื่นสี่พัน นะครับ หมื่นสี่พัน หมื่นสามพัน เนี่ย หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หมื่นสามพัน เนี่ย รอดูสองแนวนี้ ถ้าหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย มีสัญญากับตัวไหม ถ้ามีอาจจะแบ่งไม้ซื้อได้ครับ ตัวของ บี เอ็น บี เนี่ย ในภาพ สี่ ชั่วโมงลงมาเข้าสู่โซน Oversold กันที่เรียบร้อยแล้วอาจจะเห็นการ rebound ในระยะสั้นได้ เหมือนตัว Bitcoin เลยครับ ว่าจะขึ้นไปแล้วกลับเทรนได้ไหม ถ้ากลับเทรนไม่ได้อาจจะแตะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วลงต่อไปสู่แนวรับถัดไปของเขาได้ ตอนนี้ยังไม่ควรซื้อครับ ยังเป็นขาลงรอกันต่อไปนะครับ รอสัญญากลับตัวตอนนี้ยังไม่มีก็ยังไม่ต้องทำอะไรกำเงินสดของคุณให้มั่นนะครับ แล้วอย่าพึ่งคันไม้คันมือไปซื้อสักก่อนสำหรับตัวของ บี เอ็น บี ตัวของ Polkadot ล่ะเหลือ เก้าร้อย แล้ว หลังจากที่ลงมาแตะแนวรับสำคัญเนี่ย นะ มีการ rebound กลับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ มีการ rebound กลับขึ้นไปเล็กน้อย ซึ่งผมบอก ตัว DOT เนี่ยมันทำ lower low แล้วแหละเนี่ยอาจจะมองว่ากลับเทรนไม่สำเร็จไหมนี่ในภาพใหญ่ แบบนี้นะครับในภาพใหญ่อาจจะมองเฮ้ย DOT เนี่ยกลับตัวไม่สำเร็จไหมทีนี้ผมอยากให้ทุกคนนะมองในภาพใหญ่นิดนึงนะว่าตอนแรกเราคุยกันไว้ว่ายังไงบ้างครับ DOT เนี่ยมันค่อนข้างสวยในภาพ time frame day นะเพราะมันมีสัญญาณกลับตัวนะในในราคาดอลลาร์เนี่ยมีสัญญาณกลับตัวสัญญาณกลับตัวปุ๊บตรงนี้มันสวยมากครับคืออันนี้เรามองในภาพใหญ่ก่อนนะมันสวยยังไงคือมันสามารถเบรกย่อเด้งมีลุ้นที่จะกลับเทรนได้แต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันอาจจะยังไม่ได้ขึ้นไปทันทีมันอาจจะสร้างฐานอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับดังนั้นเองเนี่ยถ้าตัวของ Polkadot ไม่หลุด low ล่าสุด หรือราคาแปดร้อยเนี่ยผมก็ยังมองว่าตัว DOT ยังสวยอยู่นะครับแต่ถ้าหลุดแปดร้อยเราก็ต้องยอมนะครับก็ต้องขายออกมาก่อน เพราะตอนแรกเราซื้อเพราะเราคาดหวังว่ามันมีสัญญาณกลับตัวตรงนี้มันค่อนข้างสวยเลยกลับตัวสวยมากแต่มันไม่สามารถกลับเทรนได้นะครับก็ต้องยอมไปถ้าหลุดแปดร้อยนี่คือ แผนที่เราคุยกันไว้เดิมๆนะครับ ในภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวอย่างชัดเจนนะว่าจะเอายังไงกันยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นก็รอดูต่อไปนะตอนนี้มีอาการร่วงแรงแล้ว sideway อยู่ที่แนวรับตรงนี้นะครับก็คงจะยังไม่ได้เห็นการเคลื่อนที่อย่างรุนแรงเนอะผมคิดว่าอาจจะมีการ sideway หรือ rebound เล็กๆเพื่อไปทดสอบการกลับตัวที่เส้นกลาง Bollinger Band แล้วเลือกทางว่าฉันจะกลับเทรนได้ไหมหรือฉันจะร่วงต่อไปสู่ แนวรับถัดไปคืออย่าหลุดแปดร้อยนะครับถ้าหลุดแปดร้อยเจอกันที่หกร้อยเจ็ดสิบเลยสำหรับตัวของ Polkadot นะครับตัวสุดท้ายนะครับ stable coin ของเราลูกรักหรือเปล่านะครับลูกเคยรัก <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ยังเป็น downtrend ในกรอบขาลงตรงนี้อยู่เลยเนาะ ไม่เบรกเส้นกดราคาตรงนี้ฉันไม่ buy นะครับไม่เบรกเส้นกดราคาตรงนี้ฉันไม่ buy เราที่เราอย่างที่เคยคุยกันไว้คือเราจะต้องรอเบรกแท่งแรกแต่ถ้าซื้อเบรกแท่งแรกเนี่ยมันอาจจะเจอสัญญาณหลอกแบบตรงนี้ได้ผมก็เลยรออาการยังไงครับรออาการเบรกย่อเด้งมาแล้วค่อย buy ตามหรือถ้าจะช้อนเนี่ยเรายังมีแนวรับศักดิ์สิทธิ์ในอดีตที่ลงมาแตะหนึ่งเหรียญเนี่ย อ่ะเอาอีกแล้วเอาราคาดอลลาร์อีกแล้วนะครับราคาประมาณสามสิบกว่าบาทเนี่ยแล้วเด้งสู้ตลอดเลย แล้วมันจะเด้งสู้อีกไหมอ่ะในในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะก็ต้องรอดูว่าจะเด้งสู้หรือเปล่านะครับกับตัวของ Cardano นะก็มองว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจ เอาเป็นว่าตอนนี้มองว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจ กลายเป็นว่า Cardano เนี่ยกลับมาวิ่งเล่นนะครับ กลับมาวิ่งเล่นอยู่ในกรอบนี้ซะแล้วเห็นไหมเนี่ยวิ่งเล่นอยู่ในกรอบเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยนะ กลับมาเป็น stable coin อยู่ที่ราคา สามสิบเอ็ด ห้าสิบสองเนี่ยวิ่งเล่นอยู่ในกรอบนี้ไปต่อนะครับ ก็รอดูซิว่าเขาจะเบรกได้ไหมเนี่ยเบรกได้ไหม ถ้าเบรกไม่ได้เนี่ยเขาก็มีอาการร่วงลงมาถึงราคา สามสิบเอ็ด ถ้ารับอยู่มือเสียกับตัวหน้าช้อน หรือถ้าใครกาวเนี่ยราคานี้น่าสนใจครับ ส่วนใครอยากเทรดตามระบบไม่กาวนะ ก็รอสัญญากับตัว เพราะถ้ามันย่อลงมาที่ สามสิบเอ็ด แล้วไม่มีใครบอกคุณได้ครับว่าแนวรับนี้จะรับอยู่ ไม่มีใครบอกคุณได้ครับ อย่างน้อยเนี่ยก็รอสัญญากลับตัวให้กราฟเฉลยว่าฉันจะกลับตัวได้นะ ค่อยแบ่งไม้เข้าซื้อสับตัวของ Cardano นะครับ ก็ปลอมตัวเป็น Stablecoin ต่อไปนะครับ ส่วนใครอยากสนับสนุนช่องเรานะครับ ชื่นชอบช่องเราก็สนับสนุนได้ง่ายๆนะครับ ผ่านการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ หรือจะทำได้ง่ายๆผ่านการสนับสนุน Youtube Membership เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผ่านการสกิลสเก็ตสกิลอะไรล่ะ สแกนนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะ หรือจะกดปุ่มสมัครที่คลิปทุกคลิป มีทุกคลิปเลยนะครับ กดปุ่มสมัครตรงนั้นก็ได้นะ จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ หรือจะโอนค่าชามะนาวนะครับ support ผมผ่านเลขบัญชี SCB ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังไงก็ตาม บทวิเคราะห์ไม่เห็นยามซื้อขายนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ด้วยรักและชามะนาวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ